ผมบอกว่าอะไรนะ ขอคอมเมนต์หน่อยนะไอ้คำว่าอะไรนะผมลืมไปแล้ว
ว่า หมอหนุ่มได้เข้าไปให้กำลังใจบวมน้อยไหมกดให้กำลังใจให้บวมน้อยไหม
วันแรกผมจำได้อยู่แล้ว
เออ
ไอ้วันที่ไปวันแรกขนข้าวของอ่ะ
อืม
คนเราจะตายแล้ว
อืม
มีการต้องคำว่าหมอนะ
อืม
คนเราจะผูกคอตายอ่ะเป็นคุณคิดคุณจะห้ามไหมหรือว่าผูกคอตายไปเถอะ
เขาช่วยเหรอ
นะแล้วผมเป็นใครผมเป็นหมอใช่ไหม
ครับ
ผมบอกเลยนะ ผมให้มีเขาแคปหน้าจอผมไหมที่ผมคอมเมนต์ไหม
อืมมีคนถามมานะ
อ่ะบอกมาเลยครับผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก
ชื่อคุณยุริวันนะถามมา
ไม่เป็นไรเอาคำว่าที่ผมคอมเมนต์ไปว่าคำว่าข้อความอะไร
ข้อความอะไรครับคุณยุริวันที่หมอหนุ่มคอมเมนต์ไปฮะ
ผมจำได้ แต่ผมลืมคำว่าคอมเมนต์อะไรอ่ะ
ฮะที่เขาคอมเมนต์ไปฮะ
เพราะวันนั้นเขาอาจจะผูกคอตายก็ได้ถ้าผมไม่ไป ให้กำลังใจหรืออะไรเพราะคนกำลังจะตายนะ
อ๋อ ก็คือก็เลยคอมเมนต์ให้กำลังใจเขา
คือคนคำว่าเป็นหมอเนาะ คุณจะเป็นผู้ร้ายหรือเป็นฆาตกรหรือจะเป็นคนดีคนเลวอะไรแล้วแต่เนี่ยหมอต้องช่วยชีวิตคนไหม
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
คุณรัตนานะ เดี๋ยวนะ
อยากรู้คอมเมนต์ว่าผมคอมเมนต์อะไรไปผมก็
เดี๋ยวมีคอมเมนต์ใช่ไหมอ่ะ
คอมเมนต์ใช่
ลอง ที่คอมเมนต์ไปเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรฮะหมอหนุ่มจำไม่ได้ฮะ
มีคนเขา มีคนแคปหน้าจอผมรู้อยู่คอมเมนต์ที่ผมคอมเมนต์ไปแค่ข้อความสั้นๆเนาะ
ครับ
มีอยู่ผมจำได้แต่ว่าผมลืมว่าคอมเมนต์ว่าอะไรแต่ผมจำได้ว่ามีคอมเมนต์ที่ผม
คอมเมนต์ว่าบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ครับ
จ้านอะไรนะครับเป็นกำลังใจให้หมายถึงว่า
สู้
วันนั้นน่ะวันที่เขาขนของออกจากกระท่อมจำได้ไหม
ๆครับผม
เขาใส่เสื้อดำผมจำได้ผู้หญิงอ่ะใส่เสื้อดำเลยนะ
ฮะ ฮะ
ปุ๊บ แล้วก็ขนของออกไปผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแต่คำว่าเป็นหมอรักษาคนใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมเปิดขึ้นมามันเด้งขึ้นมาคำว่าอะไรไลฟ์สดใช่ไหม
ครับ
เขาไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน
ฮะ
แล้วตอนที่ขนของใส่รถไปออกไปปุ๊บแล้วผมก็กลับไปนอนเอ้ยใครวะ มาไลฟ์สดอ้าวเจ้านี่กับเมียเขาใช่ไหม
อืม
เมียร้องไห้แบบน้ำตาท่วมห้องเลยอ่ะ
อ๋อ เจ้านี่ร้องไห้ไหม
ไปกินข้าวไป
ฮะ
เจ้านี่ร้องไห้ไหม
ก็เห็นเมียเขานั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
ซื้อข้าวเปล่ามากินก็ได้
อ๋อมีแต่เมียร้องไห้
เมียร้องไห้ปุ๊บผมก็ตกใจเอ๊ะมันจะฆ่าตัวตายกันหรือเปล่าเนาะ
อุ้ย
เพราะว่าเชือกผมหายไปเชือกแฝงคออ่ะที่ผมไว้จะไว้แฝงคอ
อ้าว
เขาเรียกเอาไว้แฝงไฟอ่ะมันหายไป
อ๋อ เชือกหายไป
ผมคิดว่าเขาจะเอาเชือกไปแฝงคอตาย
อ้าวพูดไปโน่นเลย
เอาจริงๆ
คิดไปโน่นเลยเหรอ
ผมคิดจริงๆว่าผมเป็นหมอรักษาคน
เอาเหรอ อ๋อ
เพราะคุณอะไรไหมคนที่เขาร้องไห้อ่ะคือเมียเขาร้องไห้ในห้องอ่ะคุณเข้าไปดูคลิปเลยนะ
ฮะ
ร้องไห้แบบว่าโอ้โหแบบ
เราซื้อผักชะอมแล้วอ่ะ
เหมือนคนจะฆ่าตัวตายอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์แบบว่า คำเมื่อกี้เนี่ย ให้กำลังใจเลยนะเป็นการปลอบเลยอย่าไปฆ่าตัวตาย
ครับผม
ผมก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าเพื่อนมนุษย์เราคนที่จะฆ่าตัวตายอะไรก็แต่เนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องเข้าไปปลอบโปนปลอบประโยนใช่ไหมแต่ไอ้เรื่องต่างๆผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ครับผม
อยู่ดีๆเมียเขาร้องไห้นะเขาว่าเปิดมาดูไลฟ์สดปุ๊บเห็นเมีย เอ้ยเมื่อไอ้ตอนที่เรากำลังปั่นน้ำเราอยู่ตรงเนี้ยเราเห็นเขากำลังขายไอ้ขนของย้ายออกจากบ้านใช่ไหมแล้วอยู่ดีพอกลับไปถึงบ้านเขาปุ๊บผมดูไลฟ์สดทำไมเขาร้องไห้ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ว่าคืออะไรอะไรนะ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับใครที่นี่
ผม ไม่รู้ครับทุกอย่างผมก็ขายของผมจะไปรู้อะไรนะครับ
อะไรยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ใช่ คอมเมนต์ว่าทำไมผมคอมเมนต์ไปช่องนู้นทีแรกเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับไปให้กำลังใจเขาสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละไอ้คำเนี้ยคือ เจ้าเมียเขาอะร้องไห้ แต่ผมถามหน่อยว่าถ้าเป็นลูกเต้าคุณเมียคุณร้องไห้อะ
อ๋อ เออ
ถ้าคุณดูไลฟ์สดอยู่คุณคิดว่าฆ่าตัวตายไหมเพราะเชือกในร้านผมหายไป
อ๋อคิดไปนู่นเลย
ผมคิดอยู่แล้ว
เขาไปรัดของหรือเปล่า
เพราะผมเห็นคนฆ่าตัวตายมาเยอะแยะ
เขาคงไม่ฆ่าหรอกแต่ว่าเขาคงเอาไป
ใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้ไงครับ
เอาไปรัด นู่นรัดนี่
แล้วอยู่ดีผมเคยเห็นที่นี่เขาล่าเริงใช่ไหม
ฮะ
ผู้หญิงอ่ะเมียเขาอะแหละเขานั่งอยู่โซฟาคือเจ้านี่ก็ไลฟ์สดอยู่เมียเขาอยู่ด้านหลังอยู่ดีร้องไห้แบบขี้หัวน้ำตาไหลพรากไปยังกับน้ำแม่น้ำทั้งห้า
ฮะ อืม
ผมก็เลยคิดมากผมก็เลยคอมเมนต์กันว่าอะไรสู้ๆเนาะ
นานแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
สู้ๆหมายถึงสู้ๆชีวิตต่อไปอย่าไปฆ่าตัวตาย
ได้ 2 นาที3 นาทีแล้ว
อ๋อ
คำว่าเป็นหมอนะครับ คำว่าหมอหนุ่มเนี่ยห้ามคนตายไปเยอะแล้วคนที่กระโดดน้ำผมว่าห้ามมาเยอะแยะแล้ว
แต่เขาบอกว่าคุณคอมเมนต์ด้วยแล้วกดไลค์เขาด้วย
ฮะ ไอ้กดไลค์ไม่ถึงไอ้สู้ๆอย่าไปฆ่าตัวตาย
อ๋อกดไลค์คือตัวนี้
ถ้าผมพูดไปมึงจะฆ่าตัวตายหรือเปล่ามึงบอกกูดิกูเสียดายชีวิตพวกมึง
เดี๋ยวก็มีผู้หญิงมาร้องไห้กับหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็ใจอ่อนอีก
ก็เนี่ยแหละครับ อย่าให้ผมดราม่าแล้วผมพูดไปเจ็บนะครับ ไอ้สองคนนั่นน่ะมึงจะฆ่าตัวตายจริงเปล่ามาบอกกูหน่อย เพราะว่าตอนนี้กูจะฆ่าตัวตายแทนแล้วเพราะกูโดนด่าเยอะ มึงกูไม่อยากด่าแล้วไปดูช่องหมอหนุ่มเฟซนะหมอหนุ่มดอกทองแฉหมดเปลือก ถ้าหมอหนุ่มพูดรับรองมึงไม่จบกัน
สัญญาณขาดเลยของผมหมุนเลยเอ้าจริงๆด้วย เอ้า
ขาดเลยไหมครับ
เออ โอ้ยโดนตัดหรือเปล่าโดนยิงสัญญาณนะเนี่ย
หมอหนุ่มของขึ้น
อ๋อเซ็นเซอร์แล้วเซ็นเซอร์
เซนเซอร์
โอ้โหนะครับ
เอาไหม
สัญญาณหมุนติ้วๆเลยเมื่อกี้ฮะ
อ้าวไปแล้วครับ
โอ้โห หมอพ่อ
บอกแล้วหมอหนุ่มพูดหมอหนุ่มพูดลึกพูดเจ็บนะครับ ไอ้คำว่าสู้ๆเนี่ยต้องดูด้วยหมอหนุ่มสู้ๆไปสู้ๆมาอย่าให้มันตาย
ฮะ
<laughs> มันจะตายมันจะฆ่าตัวตายอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย
อ๋อ อ๋อ
พอมันร้องไห้ปุ๊บหัวสมองผมแวบไปเลยมึงฆ่าตัวตายแน่เลย
อ๋อ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยนะ
อ๋อคิดอย่างนั้น
ผมไม่ได้ไปทางนู้นไปทางนี้เลย
ครับ
ไม่ได้คิดเลยคิดเรื่องของมันมันจะฆ่าตัวตายและไอ้เชือกผมหายไปเชือกในร้านเนี่ย
ครับ
มันจะไปผูกคอตายหรือเปล่าวะ
เออ
เพราะว่าไอ้
ฮะ
เมียเขาอ่ะดันร้องไห้อยู่ไอ้คนที่ขายนั่นนะเขาไล่สุดอยู่ดีเมียมานั่งปุ๊บตาแดงตาแดงปุ๊บน้ำตาไม่ใช่แบบแปะๆนะน้ำตาไหลออกมาเลยอ่ะ
ฮะ
ผมคิดในใจ 100% ต้องฆ่าตัวตายแน่เลยผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปคอมเมนต์ดีกว่า
อืม อืมให้กำลังใจหน่อย
สู้ๆเนาะ
อืม
สู้ๆไปสู้ๆหมายถึงอะไร มึงอย่าฆ่าตัวตายมึงกินยาก็จบแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับถ้าผมพูดไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับคำว่าหมอ
ครับ ฮะ
กินยานอนหลับไปถึงหลับไปมันก็โอเคแล้ว
แต่ เราก็เป็นหมอเนาะคือ
เป็นหมอครับ
เรารักษาคนแล้วก็ใครฝ่ายใดแต่ถ้าเจ็บบาดเจ็บใครอะไรยังไงมาเราก็ช่วย
เอาง่ายครับ ไอคนที่มีเรื่องกับผมเมื่อก่อนน่ะ ผมเป็นหมอรักษาใช่ไหม
ครับ
แม่งเคยมีเรื่องแบบถึงขั้นที่สุดอ่ะมันยังมารักษากับผมอ่ะผมต้องให้อภัยเขาอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
คือเก็บความไว้ในใจนะรักษาเขาให้หาย
ต้องรักษา และไอ้นี่เป็นใครผมก็ไม่รู้มันนั่งร้องไห้ร้องห่มผมคิดว่ามันฆ่าตัวตาย
เออ เออ
ผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์สู้ๆคำสู้ๆหมายถึงว่ามึงเอาชีวิตมึงให้รอดอย่ามึงอย่าไปฆ่าตัวตายเพราะมึงมีลูกหนึ่งคน
ครับผม
เขามีลูกเล็กหนึ่งคนผมคิดตรงนั้นแต่พวกท่าน
ฮะ
FC ทั้งหลาย ดีนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์หมอหนุ่มหมอหนุ่มจะได้ชี้แจงให้ถูกต้อง
ฮะ
ว่ามันจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ครับผม
แล้วเอาเชือกมาคืนผมด้วย
ฮะ
ไอ้เชือกเส้นนั้นหายอ่ะไม่รู้เข้าไปหรือเปล่าหรือไม่ได้เอาไปเราไม่ได้กล่าวหานะ
ครับผม
แต่ผมเป็นห่วงเชือกเส้นนั้นว่าผมเคยแฝนน้อยแล้วมันหายไปใครไปฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ครับผม
ถ้าเห็นเชือกแล้วผมสบายใจว่าไม่มีใครเอาเชือกผมไปผูกคอตาย
อืม
เพราะเชือกเนี่ยผมแขวนไว้ด้านหลังตอนที่ทำบ้านใหม่ๆไง
อ๋อ
มันเป็นเชือกยาวสำหรับแขวนต้นไม้ลงมา
ครับผม
ผมเอาไว้สำหรับไว้จัดกระดูก แต่ไอ้เชือกเส้นนั้นมันหายไป <laughs> ผมก็เลยเป็นห่วงไง
ครับผม
ทุกคนผมเป็นห่วงหมดแล้วครับ แต่ไอ้คำว่าสู้ๆมันเรื่องความเป็นความตายของคน ไม่ได้สู้ๆกันเรื่องที่เรามาตรงนี้กัน
ครับผม
มันไม่ได้เกี่ยวว่าทางฝั่งโน้นกับฝั่งนี้
อืม
ผมสงสารมันจะฆ่าตัวตายเสียดายชีวิต มีลูกเล็ก
ครับ ครับผม
ๆบอกแล้วอย่าหามันหนุ่มพูดมากพูดมากมันจะมากกว่านี้นะ
ครับ
แต่ไม่ได้พูดมาโยงเรื่องที่นี่นะ
เคลียร์นะครับเคลียร์เนาะตอนนี้ทุกคนเคลียร์แล้วครับผม
ใช่ พูดแล้วมันของขึ้นเนาะ
ที่นี่หมอหนุ่มก็จิตใจดีฮะใครมาอะไรไงก็ช่วยเหลือหมดเนาะ
แต่ตอนนี้หมอหนุ่มจะผูกคอตายแทนแล้วเนี่ย <laughs> ไปมาใครจะตายหมอหนุ่มตายแทนมาทีนี้
ตอนนี้ สองประเด็นเลยตอนนี้ฮะ
สองประเด็นเลยครับแต่ไอ้สายลับเลยนะพอสายลับมาปุ๊บแม่กลับกลายเป็นไอ้เรื่องนี้อีกนะ
สองประเด็นเลย เออ นะ ก็จะหาว่าหมอหนุ่ม
ว่าไปสู้ๆอะไรอีกนะ ไอ้นั่นมันผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยนานแล้วนะ
เออเอามีคนเห็นด้วยเนี่ย
อุ้ยผมยอมรับ FC เนี่ยสุดยอดเลยขนาดผมคอมเมนต์ผมยังลืมเลยเนี่ยว่าผมคอมเมนต์ไปช่วยเหลือใครบ้างเนี่ยเป็นแสนๆคนเนาะ แต่ยอมรับ FC นี่เก่งครับสุดยอดเลย
เอามีคนถามมาทำไมแล้วทำไมหมอหนุ่มไม่ถามเขาว่าได้เอาเชือกไปไหม นาทีนี้ฝากถาม
แหมก็บอกว่าถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บมันจะจับหมดเลยมันจะแจ้งความแล้วใครจะกล้าถาม <laughs> ถามว่ามันก็แจ้งความเลยครับท่าน ก็กลัวตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่บอกว่าถ้าเอ่ยชื่อผมเมื่อไหร่จะแจ้งความจับแล้วผมเอ่ยชื่อเอาเชือกผมไปหรือเปล่าแต่ผมก็โดนอีกครับ
อ่า โอเคครับเคลียร์ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับทำงานปกติเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะค่ะสำหรับคลิป
ครับผม
จบพอดีมากันมา
นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ